ครับวันนี้ จะมาเก็บเห็ดในป่าครับ ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ในป่านี้ดูนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ในป่ามีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ โอ้โหดูข้างบน นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บเห็ดกันนะครับ ไม่รู้ เขาเก็บกันตรงไหนนะครับ ได้ยินเขาว่าป่านี้มีเห็ดเยอะนะครับเอาไปกันเลย เราเดินดูกันเลยครับ เอาไปเรื่อยๆมองหากันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าครับ ช่วยกันดูด้วยนะครับ ว่ามีเห็ดไหม อันนี้มันต้นอะไรครับเนี่ย โอ้มันต้นอะไรครับ มันเป็นเหมือนดอกกระเจียวหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ โอ้ในป่านะครับ เอาเราไปกันเลย ไม่รู้จะเจอเห็ดหรือเปล่าโอ้ ไปไปฝั่งโน้นดูนะครับ ข้ามกันไปเลย ป่าทึบมากนะครับ ยุงก็เยอะ นะครับ ไปกันนะครับ ไม่รู้จะเจอเห็ดหรือเปล่าครับวันนี้ มันเป็นสวนธรรมชาตินะครับ ลองดูด้วยช่วยๆกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ต้นอะไรครับเนี่ย มีเห็ดไหมเนาะ มาเก็บเห็ดกันครับเพื่อนเก็บเห็ดกันครับทุกคน ดูมันก็น่ามีนะครับ อุ้ย เจอแล้วเห็นแล้วอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ ใช่เห็ดไหมครับเนี่ย ว้าย เจอแล้วหนึ่งดอก ไม่รู้มันกินได้ไหมเนี่ย อ่ะไหนเราไม่ค่อยรู้เราก็ต้องเก็บไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ นี่นะครับ อ่าถอนขึ้นมาแล้ว ครับหนึ่งดอกไม่รู้กินได้หรือเปล่าเอา เจอว่าถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> ครับเอาไปดูกันต่อ จะมีอีกไหมนะ ป่ารกมากนะครับมันเป็นสวนธรรมชาติแล้ว โอ้ ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนครับมันเหมือนกันหมดเลยครับในป่า ถ้างั้นนะเพื่อนๆไปเดินป่าต้องเราจับทิศให้ดูนะครับว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับมันเหมือนกันหมดเลยในป่านี้นะครับมันกว้างใหญ่มาก มันกว้างใหญ่มาก เอานะครับผมจะพาเพื่อนๆ ครับกลับไปดู ถ้าเจอเห็ดแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณมากเลยดูดิป่าใหญ่มากกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเดี๋ยว เจอเห็ดแล้วจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ